ภูพระบาท ทำไมมันถึงสำคัญ อันดับแรกเลยนะ คือนอกเหนือจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
ที่เป็นอย่างนี้
เรื่องเกี่ยวกับ ก้อนหินเรื่องกับเกี่ยวกับเพิงหินเรื่องเกี่ยวกับการกระทำของธรรมชาติเกี่ยวกับหินนะครับ มันยังมีเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งคือตำแหน่งที่ตั้ง อันดับแรกเลยภูมิรัฐศาสตร์เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ภูพิภูพระบาทอยู่บนทิวเขาภูพาน ด้านตะวันตกของที่ราบสูง ทำแนวเหนือใต้มันขนานกับเส้นทางคมนาคมระหว่างโขงชีมูล ภูพระบาทมันจะอยู่ขนาน กับเส้นทาง ที่จะลงทางทิศใต้ จากข้างบนนี่นะนี่ แม่น้ำโขงเวียงจันทน์อยู่นี่ มันจะลงมาแม่น้ำชี ลงมาแม่น้ำมูล ลงลุ่มน้ำเจ้าพระยา ลงทะเลสาบเขมร มันเป็นเส้นทางตรงเลย เลียบทิวเขาทางด้านตะวันตก ภูพานด้านตะวันตกพอพ้นภูพานลงไปแล้วมันจะเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์ต่อเนื่องลงไป แล้วลงมาจะถึงดงพญาเย็น เลียบลงมาถึงแม่น้ำมูล และสามารถแยก ไปทางตะวันตกไปลงลุ่มน้ำเจ้าพระยาไปทางตะวันออกไปลงทะเลสาบเขมรได้ นี่คือเส้นทางคมนาคมนะครับ แนวของภูพระบาทมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ทางด้านภูมิประวัติศาสตร์จากภูมิรัฐศาสตร์แล้วเรามาถึงภูมิประวัติศาสตร์ ชุมชนเกษตรกรรมเริ่มแรก ทางภูพระบาทเนี่ย มัน สามพัน ปีมากกว่า สามพัน ปีด้วยซ้ำไป บริเวณรอบๆภูพระบาท ต่อเนื่องไปถึงอุดงอุดรโน่นหนองบัวลำพงลำพูลงไปข้างล่างน่ะลงไปถึงชัยภูมิออกโคราชนครราชสีมา มากกว่า สามพัน ปี ภูพระบาทเนี่ยตีนเขาลงไปเนี่ย ทางที่จะไป อำเภอท่าบ่อหนองคาย
อืม
มีชุมชนขนาดใหญ่ วัฒนธรรมเดียวกับบ้านเชียงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ภูพระบาทโดดๆเวลาพูดเนี่ยต้องพูดให้หมด เพราะมันมีส่วนร่วมกันทั้งหมดเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับ
อืม
มันข้อสำคัญคือหัวใจคือเส้นทางคมนาคมโขงชีมูล ชุมชนเกษตรกรรมมันมีความสืบเนื่องมาตั้งแต่ชุมชนเกษตรกรรมเริ่มแรกมากกว่า สามพัน ปีมาแล้วที่เราขุดพบนักโบราณคดีไปขุดพบเพราะมันอยู่เป็นที่แล้ว มันทำเกษตรแล้ว
ไม่เคลื่อนย้ายแล้ว อืม
มันไม่ร่อนเร่แล้ว เพราะนั้นมีทั่วไปหมด แล้วมันมีสืบเนื่องไม่ใช่อยู่ๆมันหายไปมันมีสืบเนื่องมาจนเป็นรับพระพุทธศาสนาจากอินเดีย มันอยู่สืบเนื่องมาตลอดนะครับบางส่วนอยู่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันด้วยซ้ำไปแต่บางส่วนก็หายไปแล้วมีคนมาทดแทนนะครับ ข้อสำคัญภูพระบาท อยู่บนเส้นทางการค้าระยะไกลสมัยเริ่มแรกทางทะเลติดต่อกับอินเดีย ที่รู้จักกันในชื่อสุวรรณภูมิ ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วพศหนึ่งพูดง่ายๆ ถูกอินเดียเรียกว่าสุวรรณภูมิ เพราะอยู่บนเส้นทางการค้าค้าอะไรค้าทองแดง ถามว่าทองแดงอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ครับ
เหนือภูพระบาทไปนิดหนึ่งเนี่ยก็ถึงแล้วภูโลน เพราะฉะนั้นมันอยู่บนเส้นทางค้าทองแดง เพราะแหล่งทองแดงใหญ่สุดเนี่ยมันอยู่อีสานอยู่ลุ่มแม่น้ำโขง ไปถึงฝั่งลาว สุวรรณภูมิของผมไม่ใช่ทองคำนะครับทองแดง เมื่อศาสนาใหญ่เข้ามามันก็เข้ามาตามปกติของเขานะฮะขึ้นมาจนถึงนี่ ถึงได้กลายเป็นทวารวดีที่เราเรียกกัน
อืม
ซึ่งความจริงทวารวดีมันชื่อควรจะอยู่ลุ่มแม่น้ำ เจ้าพระยาข้างล่างแค่นั้นข้างบนนี่มันไม่ใช่ทวารวดีแล้วมันต้องเรียกใหม่แล้วมันต้องโคตบูรณ์แล้ว อ่ะนั่นเป็นรายละเอียดทางวิชาการ
ครับ
แต่เรื่องสำคัญที่เรามักจะลืมกันไปความจริงไม่ใช่มักจะลืมมันลืมไปแล้ว ไอ้เส้นทางคมนาคมที่ว่าเนี่ยเขาใช้กันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปี สามพัน ปีมาแล้วเชื่อมโยงระหว่างโขงชีมูล และใช้กันมาจนกระทั่งถึงสงครามเดินทัพ เกิดจากความขัดแย้งทางเศรษฐกิจการเมืองอะไรก็ตามแต่มันเป็นเส้นทางเดินทัพ ก็ทัพเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางการค้าดั้งเดิมนั่นแหละ มันเส้นทางเดียวกันเพราะมันจะไปไหนไม่ได้ภูมิประเทศมันบังคับพูดง่ายๆ ที่รู้จักกันคนแถวนี้ก็รู้จักว่ารุ่นอยุธยาพระมหาธรรมราชาเคยยกทัพขึ้นมา จะมาช่วยพระชัยเชษฐา ที่เวียงจันทน์ พระนเรศวรตอนนั้น ยังเป็นวัยชะกันยังเป็นหนุ่มอยู่เสด็จตามมาด้วยแล้วเป็นลูกเขาว่าเป็นโรคไข้ทรพิษอะไรก็ตามใจเถอะอยู่ในพระราชพงศาวดารแล้วก็ต้องเสด็จยกทัพกลับก็มาถึงหนองบัวลำพู เห็นไหมล่ะ เนี่ยเส้นทางสงครามมาแล้ว แสดงว่าเขาใช้กันมาก่อนแล้วเยอะแยะสงครามหลายครั้งซึ่งเราไม่รู้ว่ามีสงครามครั้งไหนเกิดขึ้นมาแต่เท่าที่มีในพระราชพงศาวดารมาแล้ว
อืม
มันก็เป็นเส้นทางเดียวกับก่อนประวัติศาสตร์นั่นแหละ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งสำคัญ คนไม่พูดถึงคนรู้จักแต่ว่า เชิญพระแก้วมรกตลงไปจากเวียงจันทน์ก็ใช่ก็ถูก
แต่เส้นทางล่ะ
แล้วเชิญไปทางไหนอะ
เออ
ไปทางไหนอะ ไม่บอก มติชนเคยพิมพ์หนังสือพระแก้วมรกตบอกเส้นทางไว้หมดแล้วเส้นทางก็นี่แหละเลียบภูพระบาทลงไป มันไม่มีทางอื่นจะไป มันก็เส้นเทียเส้นทางเดียวกับขุนช้างขุนแผนที่ว่านั่นแหละ พระแก้วมรกตก็ลงไปเส้นนี้แหละลงไปเนี่ยผ่านหนองบัวลำพูผ่านภูพระบาทหนองบัวลำพูลงไป แล้วก็ไปออกดงพญากลางไปออกใกล้ๆวัดหลวงพ่อคูณนะบ้านไร่อ่ะ
ด่านขุนทด
แล้วถึงจะลงแม่น้ำป่าสัก โน่น แล้วไปโผล่โน่นน่ะท่าเรือเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยาทุกวันนี้
อืม
แล้วถึงพระแก้วมรกตก็ลงเรือลงไป
อืม
ปทุมธานี
ครับ
ไปฉลองที่ปทุมแล้วถึงกรุงธนบุรี
เพราะฉะนั้นภูพระบาทนี่มันอยู่ในความรับรู้มาตลอดเลยนะ
มันอยู่ในเส้นทางครับ
อ่าตั้งแต่สมัยนู้น
ถึงสมัยรัชกาลที่สามศึกเจ้าอนุใครๆก็รู้ศึกเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์
อ่าแล้วถามว่าเส้นทาง
รัชกาลที่สามยกทัพมาเลยให้ แม่ทัพใหญ่ยกทัพมาเผาเวียงจันทน์เลย ประวัติศาสตร์ไม่พูดถึงไอ้ตอนเผาเขาพูดถึงแต่ตอนมาเผาอยุธยา
เออ
ไปเผาเวียงจันทน์ ถามว่ารู้ได้ไง หม่อมเจ้าทัพ เขียนกลอนนิราศไว้นิราศเวียงจันทน์นิราศทัพเวียงจันทน์ศึกเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ทางนี้รบกันตรงนี้รบกันเนี่ยช่องเข้าสารบ้านส้มปล่อยเนี่ยใต้ใต้ภูพระบาทลงไปเนี่ย
อืม
ใกล้ๆสุวรรณคูหาเนี่ยเส้นทางนี้หมดเลยครับ สำคัญนะครับสำคัญเส้นทางนี้สำคัญ ไม่มีไปเส้นทางอื่นได้เพราะภูเขามัน
อ๋อ บังคับ
กำหนดบังคับเอาไว้ภูพระบาทเนี่ยมันเท่ากับเป็นแลนด์มาร์คของเส้นทางคมนาคมตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์
อืม คนเห็น อืม
ที่มันเป็นแลนด์มาร์คเพราะมันเป็นภูเขาลูกเตี้ยๆที่มันอยู่ริมทาง และสองมันมีมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
มันเด่น คนมันจำง่ายอืม
และสามบริเวณ ภูพระบาทตีนเขาเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มแม่น้ำโมงไหลผ่านอุดมสมบูรณ์มึงจะไปยก กองทัพยกมามึงหากินอยู่แถวเนี้ย
ยังไงมันก็ต้องพักก่อน
ตีได้อีกหลายเดือน
<laughs>
อ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องจำเป็นนะครับต้องต้องทำความเข้าใจเอาไว้
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง